TM รู้สึกว่า จะทำอุปกรณ์การแพทย์นะ ดูภาพใหญ่กันครับ เข้าตลาด กลางปี 2016-2017 เป็นหุ้น IPO ครับ สร้างดอยไว้ครับ 4 บาท 77 สตางค์ลงมาปรับฐาน ไม่ใช่ circuit breaker นะ บาท 87 สตางค์ตอนลงมา circuit ก็ลงมาใกล้ๆครับ ลงมาใกล้ๆแต่ก็ไม่หลุดบาท 87 นะครับ งั้นเราใช้บาท 87 ตีเส้นเทนเส้นกดครับ ปรับเป็น day จัดทรงเส้นเทนเส้นกดก่อนครับ จัดทรง เส้นเทนเส้นกดก่อนครับ ปึ๊บ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า TM เนี่ย จะขึ้นแถวๆ2บาท20 2บาท10ประมาณนี้บอกเหมือนเส้น200วันเลยครับ คุณเห็นอะไรนี่ไหม นี่ครับ เนี่ย นอนอยู่ใกล้ๆเส้น200วันหลุดมั่งอะไรมั่งครับเนี่ยอยู่แถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยเขาเรียก sideway เก็บของครับแถวเนี้ยนะ แล้วดูมันยิงตุ้ม นะครับ ตอนที่มันยิงแรงๆครับที่มันจะวิ่งเข้าไปหาดอยเดิมครับก็ไม่ต้องกระโดดเข้าไปนะครับ มันถึงมีคำว่าแมงเม่าเข้ามาไงนะครับ ให้ดูกราฟก่อนจะเข้านะครับว่าเขายิงไปไกลหรือยังนะครับ TM จะไปต่อไหม เพราะว่า ดอยเดิมอยู่4บาท77สตางค์ครับ ถ้ามีอย่างนี้ขึ้นมานะ แนวรับแนวต้านอ่านไม่ยากเลยครับแนวรับตรงนี้เลยครับตูดแท่งเทียนนี้เลยครับ3บาท80แนวต้านตรงนี้นะครับไม่ต้องไปยุ่งกับ477นะ4บาท26สตางค์เลยครับ นี่ครับอย่างอื่นไม่ต้องหาเลยครับ นะครับอย่างอื่นไม่ต้องหาเลยนะครับแนวรับ3บาท80ห้ามหลุดครับห้ามหลุดเลยนะครับไม่มีแนวรับอื่นแล้วนะครับหลุดนี่ลงแน่ๆครับย่อแน่นอนนะครับ แต่ถ้าผ่าน4บาท26ตังค์เนี่ยครับอันนี้ขึ้นแน่ๆครับ ถ้าถามว่าจะขึ้นไป4บาท77ไหมไม่รู้ครับหรือจะผ่าน4บาท77ไปไหนต่อไหมก็ดูราคาในกระดานขวามือครับ นะครับคือหุ้นที่เปิดโดดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมันหลุด แนวรับมันเองแล้วหลุดโลมันเองไงมันก็ลงครับนะครับ การเข้าหุ้นแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะเขาสูงแล้วนะครับสูงแล้วคุณก็เอา2.20 บาท ไปเทียบเปอร์เซ็นต์กับ4บาท26สิ มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะความเสี่ยงเรามันคุ้มไหมที่จะกระโดดเข้าไปนะครับ แผนที่ M ประมาณนี้ครับ รู้สึกว่างบเขาดีนะรู้สึกว่างบเขาดีมันก็เลยวิ่งอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าหลุด3บาท8ก็เลิกกันครับนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องเลยครับขอบคุณครับ